รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาของ News Connect กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ อุบัติภัยด้านสารเคมีตอนที่หนึ่ง อะไรคือวัตถุหรือว่าสารเคมีอันตราย คุณผู้ฟังครับเคยได้ยินคำว่าวัตถุอันตรายและสารเคมีอันตรายและสงสัยกันไหมครับว่ามันต่างกันอย่างไรครับคำว่าสารเคมีนะครับหมายถึงธาตุหรือว่าสารประกอบที่อยู่ในสถานะธรรมชาติหรือเกิดจากกระบวนการผลิตต่างๆทั้งนี้นะครับรวมถึงสารเติมแต่งที่จำเป็นที่รักษาความเสถียรของสารเดี่ยวหรือสารเจือปนที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตซึ่งจะบอกว่าสารเคมีชนิดไหนเป็นอันตรายหรือไม่นั้นนะครับขึ้นกับหลายปัจจัยเช่นหากเราใช้งานหรือจัดการสารเคมีหลังการใช้งานไม่ถูกวิธีก็อาจเกิดอันตรายทั้งต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้และนอกจากนี้นะครับยังขึ้นอยู่กับการตีความของหน่วยงานที่รับผิดชอบตัวอย่างเช่นฟอสฟอรัสกระทรวงมหาดไทยจัดว่าเป็นสารเคมีไม่เป็นอันตรายในขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมจัดอยู่ในรายการวัตถุอันตรายส่วนวัตถุอันตรายนะครับคือสารเคมีหรือวัตถุที่มีคุณสมบัติทางเคมีหรือทางกายภาพที่เป็นอันตรายเมื่อสัมผัสกับสารนั้นซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ต่อทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้พระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้จัดกลุ่มวัตถุอันตรายออกเป็น หนึ่ง วัตถุระเบิดได้ สอง วัตถุไวไฟ สาม วัตถุออกซิไดซ์และวัตถุเปอร์ออกไซด์ สี่ วัตถุมีพิษ ห้า วัตถุที่ทำให้เกิดโรค หก วัตถุกัมมันตรังสี เจ็ด วัตถุที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม แปด วัตถุกัดกร่อน เก้า วัตถุที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและ สิบ วัตถุอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์หรือสิ่งอื่นใดที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อมครับจึงอาจกล่าวได้ว่าวัตถุอันตรายตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายข้างต้นนะครับส่วนใหญ่จะมีสารเคมีเป็นองค์ประกอบแทบทั้งสิ้นและในระหว่างการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเราจะมีโอกาสสัมผัสวัตถุหรือว่าสารเคมีอันตรายได้ตลอดเวลานอกจากนี้ในเวลาที่เกิดอุบัติภัยต่างๆนะครับเช่นอัคคีภัยอุทกภัยแผ่นดินไหวหรือการรั่วไหลของสารเคมีจากอุบัติเหตุทั้งทางรถยนต์และทางน้ำก็อาจทำให้เกิดการแพร่กระจายของสารเคมีอันตรายและปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้างได้ครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาดูสถิติของอุบัติภัยด้านสารเคมีและวัตถุอันตรายในประเทศไทยกันนะครับจึงจะได้ทราบถึงเหตุผลว่าทำไมเราจึงควรเตรียมความพร้อมในการรับมือกับอุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นใกล้ตัวเพื่อป้องกันอันตรายและปัญหาสุขภาพอนามัยนะครับจากการสัมผัสสารพิษที่อาจเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายเป็นประจำทุกวันศุกร์ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect